สวัสดีจ้ามาจ้ามาตรวจน้อยวันที่สิบเก้ากันเนาะพี่น้องเนาะหมานบ่เนาะมือนี่ ตรวจวันที่สิบเก้าก่อนเราไปลุ้นวันที่ยี่สิบจ้ะเฉพาะจิตเพิ่นออกสามเจ็ดแปดกับสองห้า ของปกติไปเข้าอยู่เฉพาะจิตเพิ่นแล้วจ้ะเด้อตรงนี้เนาะเข้าสองห้าได้กินขนมเต็มๆตรงนี้พี่น้องเว้นก็เว้นแต่ละวันเท่าละจุดปลดล็อกตรงนี้ เจ็ดแปดบ่มีเนาะจ้ะเนาะ บ่มีเจ็ดแปด พิเศษแปดศูนย์ห้ากับสามแปดสามแปดกะบ่มีจ้ะศูนย์ห้าตรงนี้ได้กินขนมเต็มๆเนาะจ้ะเนาะศูนย์ห้าว่าสั่น แม่มิลาจัดศูนย์หลักสิบมาอีหลีเด้อพี่น้องสังเกตเบิ่งถ้าปกติออกตัวเบิ้ลนะมันจะมาศูนย์หลักสิบนี่จัดไว้นี่เข้าเต็มๆเนาะจ้ะเนาะ นี่จัดสี่ศูนย์ห้าแม่มิลาจัดสี่ศูนย์ห้า หกศูนย์ห้าบ่ออกออกศูนย์ห้าละพี่น้องออกแปดศูนย์ห้าเนาะ ตรงนี้ตรงนี้ขอขึ้นปกได้จ้ะเด้อแม่มิลามือใดลืมเว้าก็จัดตรงนี้เพราะว่าสี่ตัวหน้าจัดตัวเด่นมาให้พี่น้องได้ บางที่ก็เอาแบบนี้แบบนี้บางที่ลืมเว้าคลิปในคลิปเนาะจ้ะเนาะบางที่เพราะว่าเฮ็ดมานี่อยู่สองปีแล้วเลขเว้าแต่คำเก่าเนาะพี่น้องเนาะแม่มิลาเว้าแต่คำเก่าพี่น้องก็สิรู้ดอกพี่น้องหลายคนทักมาทางไลน์ว่าแม่มิลาคือลบคลิปเลขออกว่าซั่นที่แรกว่าสิลบออกว่าสิเฮ็ดน้ำจิ้มปลาหมึกเนาะจ้ะเนาะพี่น้องพี่น้องก็ขอมาก็ได้เฮ็ดเลขคือเก่าล่ะพี่น้องคิดฮอดพี่น้องคือเก่า นี่แม่มิลามักแฮงนะพี่น้องมักคัก ศูนย์หลักสิบนี่จัดไว้แบบนี้เนาะ ปกติสี่เจ็ดแปดกับสี่สาม สี่สามจุดนี้แล้วจะเด้อจุดปกติสูตรคำนวณบนไปออกอยู่ ปกติออกล่างปกติแล้วจะเนาะตรงนี้สี่สามตรงนี้ เจ็ดแปดออกก็ตัวเก่ามันเลยบ่หมานเนาะพี่น้อง วี ไอ พี สามหนึ่งหกกับสี่ศูนย์นี่สี่ศูนย์ขอขึ้นปกจ้ะสี่ศูนย์หนึ่งหกก็เป็นหกหนึ่งคือเก่าจ้ะจุดนี้ไปเข้าอยู่ วี ไอ พี เนาะจ้ะเนาะ ไปเข้าอยู่ วี ไอ พี ไปกินขนมเต็มๆตรงนี้ แปดศูนย์ห้ากับสี่ศูนย์เนาะพี่น้อง เอามาลุ้นต่อของวัน ที่ยี่สิบกันจ้าบ่มักเข้ากับพานเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ของวันที่ยี่สิบเดือนห้าไปได้สี่น้อยอยากไปกระซาดกับไปกระซาดได้จ้ะเด้อหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้สี่ได้ศูนย์ได้หนึ่ง หลักหน่วยได้เจ็ดได้สองได้ห้าได้พี่น้องเด้อแม่เวลาจะบ่จัดเลขตรงจุดนี้เนาะจ้ะเนาะจะบ่จัดลงเพราะว่ามันจะทำให้เป็นเลขหลายตัว ตัววิ่งรูดจ้ะวิ่งรูด ปากกาเบิดมึกแล้วพี่น้อง วิ่งรูดอยู่ที่สี่กับเจ็ดกับศูนย์กับสองสี่ตัวหน้าหมุนเอาบางทีออกแบบนี้แบบนี้แล้วจ้ะเด้อเมื่อใดลืมว่าคลิปก็จัดสี่ตัวหน้านี่แหละเพราะว่าเลขชนหลายจัดไว้พี่น้อง วิ่งรูดอยู่ที่สี่กับเจ็ดจ้ะ จุดนี้พี่น้องอยากวิ่งรูดที่ศูนย์ก็ได้จ้ะ ปกติหลักสิบหลักหน่วยจ้ะของปกติอยากไปซีน้อยก็ไปซีน้อยอยากไปแต่ปกติและ วี ไอ พี ก็ได้ พี่น้องแคปหน้าจอตรงนี้จ้า เฉพาะจิตพิเศษปกติ วี ไอ พี เฉพาะจิตหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยเนาะจ้ะเนาะสำหรับพี่น้องเขามาชมใหม่ ปกติแล้วจะได้หลักสิบได้ห้าได้สี่ได้เจ็ด ได้ห้าได้สี่ได้เจ็ด หลักหน่วยได้เก้าได้ศูนย์ได้หนึ่ง มีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งก็งามแล้วพี่น้องเลขนี่มาคัก ติดเลขศูนย์เลขหนึ่งนี่งามโลด เอาปกติสูตรคำนวณจากเลขออกตัวบนนะจะได้สำหรับพี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเอง บางพี่น้องบางคนก็สิบ่รู้จุดนี้เนาะจ้ะเนาะจุดนี้มันออกมาแบบนี้เฮ็ดออกมาได้แบบนี้นะจ้ะเด้อหลักสิบหลักหน่วยเฮ็ดออกมาได้ห้าชนอยู่ที่ห้าจ้ะหลักสิบมี หลักสิบได้ห้ากับหกจ้ะ ชนห้าเด้อจ้ะเด้อตรงนี้ชนห้า หลักหน่วยได้เก้า ได้ศูนย์ได้หนึ่ง จุดนี้จ้ะจุดนี้เขาดีเนาะจุดปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้กับจุดนี้สองหม่องของปกติเพราะว่าเอา เอาแนวทางจากปกติไปแลนถูกน้อยเด้อจ้ะเด้อแม่นสิบ่ได้เฮ็ดน้อยตัวอื่นก็เฮาก็จัดแต่ปกตินี่ไปซื้อก็ได้เงินเนาะได้กินขนมเอาตัวเบิ้ลจ้าตัวเบิ้ลกับสามตัวเนาะแม่นล่ะจัดสามตัวให้ได้กินขนม ตัวเบิ้ลเจ็ดเจ็ดจ้ะเจ็ดเจ็ดพี่น้องสังเกตเบิ้งแล้วก็ ตาดีกันแนมแล้วจะเด้อแม่มิลาจะบ่เห็นหงเหมิด เจ็ดเจ็ดจากเฉพาะจิตไปได้สี่น้อยหนึ่งหนึ่งจากพิเศษ สี่สี่จาก วี ไอ พี จ้ะ อันนี้ไว้ให้รุ่นเนาะจ้ะนะบ่มาเข้ากับบ่ซื้อบ่มาเข้ากับผ่านไป บ่ซื้อบ่เป็นหยังจ้ะ เจ็ดเจ็ดจากเฉพาะจิตหนึ่งหนึ่งจากพิเศษ สี่สี่จาก วี ไอ พี เฮามาจัดเลขสามตัวพี่น้องพี่น้องชอบตัวใดก็จัดเอาเลยจ้ะเด้อ แม่นเราจัดแบบเก่าเอาตัวชนหลายมาจัดคือเก่าสี่ศูนย์สองจ้ะ เจ็ดศูนย์สอง มักศูนย์หลักสิบคือกันล่ะพี่น้องเจ็ดศูนย์ห้าจ้ะเป็นมันสิมาบ่เนาะจ้ะเนาะ เจ็ดศูนย์ห้าบ่มักเฮาก็บ่ซื้อบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ แม่มิลาซื้อบ่เป็นดอกจ้าฮานอยและลาวพัฒนาแม่มิลาก็ซื้อบ่เป็นซื้อเป็นแต่ลอตเตอรี่ งวดหน้าเอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะลอตเตอรี่ฝันแม่นๆ ฝันสุดท้ายคือเก่า เอาประมาณนี้จ้าขอให้เฮงปังๆเรื่อยๆเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้า